เจรจาทำอะไรคือวันนี้เนี่ยเราเจรจาจนไม่รู้จะเจรจาอย่างไงแล้วนะ ต้องให้ลูกหลานของนักการเมืองถูกระเบิดขาขาดเนี่ย มันถึงตัดสินใจได้ว่าควรจะรบหรือไม่ควรรบอยากจะเอาให้จบ นะเอาคนของเราคืนเอาดินแดนของเราคืนนะครับนี่คือความรู้สึกของคนไทยนะ
ระดับแม่ทัพส่งซิกระบายแค้นกองทัพกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตยไทยเข้ามาลอบวางระเบิดทหารไทยขาขาดเป็นรายที่ 7 นั่นคือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศควบกริพเพนรุ่นถล่มเป็นจุนทัพเขมรทั้งยังสั่งประจำการปืนฝีมือไทยทำคชสีรุ่น MOD 2020 มอบให้ทหารไทยล็อตใหญ่เอาไปเป่ากระบาลทหารเขมร บิ๊กกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลโชว์ควงปืนคชสีของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมในงานพิธีเปิดงานแสดงนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศ 2025 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 พฤศจิกายนนี้ที่เจ็บแสบที่สุดคือแม่ทัพฟ้าไทยทดลองนั่งกริพเพนโดยเป็นรุ่นเดียวกับที่กองทัพอากาศได้เซ็นสัญญาจัดซื้อไปแล้วฝูงใหญ่ 12 เครื่องไม่เท่านั้นยังโชว์ของแรงโดรนพิฆาตฝีมือคนไทยทำติดอาวุธแบบ KB-5E ที่ผ่านการรบในศึกปราสาทตาควายมาแล้วสั่งการให้เร่งอัปเกรดอำนาจทำลายล้างให้เพิ่มขึ้นซึ่งต้องพัฒนาเพิ่มและผลิตเพิ่มเตรียมการไว้สู้รบกับฝ่ายกัมพูชา เพราะขณะนี้พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดประกาศท่าทีกองทัพไทยว่ากองทัพไทยขอยุติทุกข้อตกลงจนกว่ากัมพูชาจะมีความจริงใจอย่างชัดเจนที่จะไม่เป็นปฏิปักษ์และกองทัพไทยพร้อมที่จะรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติรวมถึงความผาสุกของพี่น้องประชาชนไทยทุกคนเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพไทยทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศขึ้นลำปืนใหญ่ standby เรือรบวอร์มเครื่อง F-16 standby รอพร้อม fight เต็มพิกัดกับกองทัพกัมพูชา ตอกฝาโลงเลิกญาติดีกับนายใหญ่ทัพเขมรฮุนเซนและฮุนมาเน็ตผู้นำบ้าเลือดต้องกำราบให้หายเป็นปฏิปักษ์กับไทยนับตั้งแต่ทหารไทย2นายเหยียบทุ่นระเบิดและบาดเจ็บขาขาดเป็นรายที่ 7 บริเวณช่องตามาเรียอำเภอกันทรรักษ์พื้นที่เดิมที่ลาดตระเวนเป็นประจำเป็นระเบิดใหม่แกะกล่องไม่ใช่ระเบิดรุ่นเก่าสมัยสงครามเขมรแดงตามที่ฮุนเซนผู้นำกัมพูชากล่าวอ้างพฤติกรรมเช่นนี้ตรงเป๊ะตามที่พลโทบุญสินพาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 เคยห้ำหั่นกับกองทัพกัมพูชามาแล้ว 5 วันติด แม้แต่กองทัพอากาศหลังเกิดเหตุทหารไทยถูกกับระเบิดได้ส่งสัญญาณประกาศชัดว่ายุติการดำเนินการทุกข้อตกลงกับกัมพูชาจนกว่าการแสดงความเป็นปฏิปักษ์จะสิ้นสุดกองทัพอากาศย้ำชัดด้วยว่าจนกว่าการปฏิบัติการใดๆของกัมพูชาที่แสดงความเป็นปฏิปักษ์จะไม่มีกองทัพอากาศขอยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง ปรากฏว่ามีประชาชนและชาวเน็ตเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งให้กำลังใจทหารหาญทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไทยอย่างเต็มที่ ขณะที่รัฐบาลและฝ่ายการเมืองฉีกข้อตกลงสันติภาพนายกอนุทินบอกว่าขอให้คอยดูจึงสั่งประชุมฝ่ายความมั่นคงชุดใหญ่เพราะ2เรื่องใหญ่คือ 1. ทหารเขมรลอบกัดทหารไทยและ 2. ทหารเขมรยิงยั่วยุทหารไทยโดยเฉพาะที่ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักพบว่ากำลังฝ่ายกัมพูชาได้พยายามทำการยั่วยุโดยการยิงปืนเล็กเข้าใส่ฝั่งทหารไทยซึ่งทหารไทยยังไม่มีการโต้ตอบและทหารทั้งสองฝ่ายได้มีการประจันหน้ากันอย่างใกล้ชิดทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างตึงเครียดแต่เสียงปืนยังไม่แตกทหารไทยยังเก็บกดไม่เปิดฉากยิงก่อนเหตุการณ์ทหารเขมรยั่วยุประเมินได้ว่าทหารเขมรหิวศพยั่วทหารไทยฟิวขาดยิงก่อน รอโหนเพื่อนทหารร่างพรุนไปฟ้องพ่อ UN นิสัยเขมรไม่เคยเปลี่ยน นี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้กองทัพไทยผนึกกำลัง3เหล่าทัพงัดแผนพิฆาตทัพเขมรนั่นคือแผนจักรพงศ์ภูวนาถกล่าวง่ายๆคือปิดตายด่านลุยสร้างรั้วตั้งป้อมปืนใหญ่ควงปืนลาดตระเวนพร้อมถล่มกลับยึดกฎการใช้กำลังป้องกันตนเองหากมีการกระทำที่เป็นปรปักษ์และใช้กฎอัยการศึกงัดแผนพิฆาตดังนี้ 1. คงการปิดด่านชายแดน 2. สร้างความมั่นคงชายแดนโดยการสร้างแนวรั้วและลาดตระเวนและ 3. ยืนยันการใช้กฎการใช้กำลัง ยิ่งได้ฟังคำตอบโต้ของนายทัพเขมรฮุนเซนแถสีข้างถลอกโบยระเบิดรุ่นพระเจ้าหาวบึ้มทหารไทยทัพไทยแทงสวนของใหม่แกะกล่องพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวตอบโต้ฮุนเซนผู้นำกัมพูชาที่อ้างว่าทุ่นระเบิดที่ทหารไทยเหยียบเป็นทุ่นระเบิดเก่าว่าไปฟังกัมพูชาทำไมมันเป็นระเบิดของใหม่ยิ่งได้ยินอดีตบิ๊กกองทัพพลเอกมนัสจันดีอดีตเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยกระทุ้งแรงรัฐบาลและกองทัพไทยต้องใช้กำลังลุยเขมรประท้วงเปลืองกระดาษเปล่าไม่กล้าทำต้องพิจารณาตัวเองที่เคยกล่าวไว้ในสมัยที่ยังอยู่ในราชการช่วงไปตรวจราชการชายแดนไทยกัมพูชาว่าถ้ามีขาที่7เป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงกระสุนปืนใหญ่ไปที่พิกัดที่คุณอยู่ ได้โพสต์เฟซบุ๊กด้วยข้อความที่ดุดันอีกครั้งว่าขาที่ 7 แล้ว หรือจะให้มีขาที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ควรตอบโต้ด้วยกำลังทหารตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เกิดเหตุ ยิ่งช้ากองทัพยิ่งเสียหาย หมดเวลาใช้ข้ออ้างในการประท้วง ถ้าไม่กล้าตัดสินใจใช้กำลัง ควรพิจารณาตนเอง ผมหมายถึงทุกตำแหน่งที่อยู่ในสายการบังคับบัญชากองทัพ ดังนั้นณนาทีนี้ บินรบเรือพิฆาตปืนใหญ่ standby พร้อม fight เต็มอัตราศึก ถล่มกลับเขมร
คือผมต้องถามอย่างนี้ก่อนนะ เท่าที่ผมอ่านแล้วเนี่ยคือประกาศแผนชัดเจนนะครับว่าเขาจะเข้าสู่แผนจักรพงศ์ภูวนาถแต่คำถามก็คือว่า เรายังไม่ได้ยกเลิกข้อตกลงหยุดยิงนะ
อืม ค่ะ
ครับ คือ ถ้าเราจะเข้าสู่สงครามเราต้องยกเลิกข้อตกลงหยุดยิงก่อน ไม่งั้นเราจะเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่เราทำกับเขาที่วันที่ 28 กรกฎาคม นะครับอันนี้นี่หมายถึงว่าถ้าสมมติเราเป็นฝ่ายเริ่มการปะทะเองนะคือเขา ประกาศเข้าสู่กฎของการ ทำสงครามนะครับกฎการใช้กำลังพูดภาษาของเขานะกฎการใช้กำลัง แต่ว่า กฎการใช้กำลังเนี่ยถ้าเราจะเป็นฝ่ายที่ ถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศเราต้อง กาดยกเลิกการหยุดยิง
อืม
ผมคิดว่าต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่วันนี้ประชุมที่ประชุมสมช.ก็ไม่ได้มีการประกาศยกเลิกการหยุดยิงไง เพียงแต่ว่าประกาศระงับการปฏิบัติตามปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ซึ่งปฏิญญากัวลาลัมเปอร์มันมีข้อหลักคือถอนกำลังอาวุธหนัก ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ หลังจากนั้นก็อาวุธหนักก็ประกาศเป็นเฟส 1เฟส 2เฟส 3ถูกไหมนะครับ
ค่ะ
อันที่2คือเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อืม
แต่มันไม่ได้พูดถึงการใช้กฎการปะทะหรือกฎการเข้าสู่สงครามไง
ค่ะ
ครับ นี่ก็เลยงงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ประกาศยกเลิก การหยุดยิงก่อนคือ อันนี้คือภาษาผมนะนี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงทั้งหมดเลยหลังจากวันที่ 28 กรกฎาคมน้องไปก็ไปเปิดดูก็ได้นะครับว่าเราถูก ทุ่นระเบิดเนี่ย วันเมื่อวานนี้เป็นคนที่3
อืมค่ะ
หลังจากเราเซ็นสัญญาหยุดยิงกันเนี่ยเราถูกกับทุ่นระเบิดเนี่ย2คนมาก่อนหน้านี้แล้วนะ เมื่อวันจันทร์ก็เป็นคนที่3เจรจาทำอะไรคือวันนี้เนี่ยเราเจรจาจนไม่รู้จะเจรจาอย่างไงแล้วนะมันปัญหาคือต้องถามว่า กัมพูชาเนี่ยต้องการสันติภาพจริงไหมกัมพูชาพร้อมจะร่วมมือกับเราในการแก้ไขปัญหาไหม แต่ถ้าถามผมไม่เห็นเขาจะมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหากับเราเรียกร้องกับเราอย่างฝ่ายเดียวเช่นขอให้เราเปิดด่านขอให้เรารับคนของเขากลับมาทำงานในเมืองไทยแต่ผมถามว่าแล้วไอ้ที่เราเรียกร้องกับเขาเนี่ยเขาเคยทำกับเราไหม
อืมค่ะ
ไม่รู้ผมมองเห็นภาพอย่างนี้นะ สื่อจะเห็นยังไงผมไม่รู้แต่ผมเห็นอย่างเงี้ยผมไม่ใช่คนที่จะ อยากเห็นการสู้รบหรืออยากเห็นสงครามนะครับแต่ว่า เรา ต้องไม่ โอนอ่อนผ่อนตามประเทศที่พูดง่ายเอาแต่ได้อะเจรจาทำอะไรล่ะคนของเรายังขาขาดอยู่เลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ต้องให้ลูกหลานของนักการเมืองถูกระเบิดขาขาดเนี่ย มันถึงตัดสินใจได้ว่าควรจะรบหรือไม่ควรรบ
อืม
แต่มันลูกชาวบ้านอ่ะมันก็อย่างนี้แหละผมเฉยๆนะนี่คือก็คือการแสดงมารยาทเฉยๆแต่ยัง ถามว่าพอใจไหมไม่พอใจมันยังไม่ใช่อย่างนี้นะ คือผมพูดตรงๆครับว่าคำว่าเสียใจไม่เพียงพอต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืมอืมค่ะ
นะรัฐบาลไทย ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศบอกก็ต้องการคำขอโทษผมว่าเขาไม่พูดนะคำนี้ เขาพูดแต่ว่าเสียใจที่คนของเราขาขาด แล้วก็บอกว่าเป็นระเบิดเก่าของเขมรแดงที่วางเอาไว้ตั้งสมัยนู้น
อืม
นะไม่ใช่ของใหม่ของเขาแสดงว่าเขาไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาไง
อืม
นี่คือต้องพูดความจริงกันอย่างนี้นะถ้าจริงใจแก้ไขปัญหาต้องไม่ทำอย่างนี้ต้องไม่มีการตัดรั้วและลอดเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่นี่คือทุ่นใหม่ๆเลยอ่ะ PMN 2เนี่ย มันไม่ใช่ทุ่นสมัยสงครามโลกไอ้สมัยสงครามเขมรแดงนะ เพราะสงครามเขมรแดงเนี่ยตอนนั้นน่ะมันเป็นทุ่นระเบิด อะไรพวกนี้ของจีนไอ้นี่มันของรัสเซียของใหม่เอี่ยม ผมใช้คำว่าเขาไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหากับเราไม่จริงใจไม่มีความจริงใจในการเจรจาไม่ได้ยึดมั่นกับคำเจรจาคือพูดไปอย่างนั้นแหละสัญญาไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญา ตามมารยาทการทูต
อืม
เขาคิดว่าทำอย่างนี้แล้วจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ไง
ค่ะ
เพื่อลดแรงโกรธแค้นของคนไทยหรือลดแรงโกรธแค้นของท่านนายกหรือท่านอะไรก็แล้วแต่
อืม
ถ้าถามผมความรู้สึกของคนไทยทุกคนอยากจะเอาให้จบ นะเอาคนของเราคืนเอาดินแดนของเราคืนนะครับนี่คือความรู้สึกของคนไทยนะ สื่อเราไปถามใครก็ได้ตามท้องตลาดนะครับแต่วันนี้ปัญหาของเราก็คือว่า ด้วยการเจรจาอย่างนี้เนี่ย ผมถามว่าเมื่อไหร่มันถึงจะจบยุติได้และได้ผลการตกลงที่เรา พอใจ
อืม ค่ะ
ส่วนตัวผมมองว่าไม่มีทางได้ผลสำเร็จของการเจรจาประชุมเจรจาอะไรก็ตามที่เราจะได้ผลสำเร็จที่เราพอใจได้เลย กองทัพไทยผมไม่มีอะไรจะฝากเขาแล้วครับผมมั่นใจว่าเขาพร้อมปฏิบัติเมื่อสั่งนะครับวันนี้เนี่ยขอให้ฝ่ายการเมืองสั่งเท่านั้นเองว่า ไม่ต้องคอยป้องกันตัวนะครับถ้ามองเห็นภัยที่จะคุกคามต่อเราให้จัดการได้เลย